สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายบางนาสุวรรณภูมินะครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า รถไฟฟ้าสายสีฟ้านะครับ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครได้จัดจ้างที่ปรึกษานะครับ เพื่อเดินหน้าโครงการ แล้วเราก็จะต่อกันที่ข่าวจากกรมทางหลวงนะครับ เป็นการทุ่มทุน ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อตัดถนน เจ็ดสิบสาม สายบูมการค้าการท่องเที่ยวและเชื่อม อี อี ซี รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ เป็นรายงานข่าวจากแนวหน้า โดยนายประภาสเหลืองสิรินภา ผู้อำนวยการสำนักงานจราจรและขนส่ง ได้เปิดเผยว่า กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานการจราจรและขนส่งวางแผนเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายบางนาสุวรรณภูมิ โดยเตรียมว่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์โครงการร่วมทุน พี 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 รถไฟฟ้าสายบางนาสุวรรณภูมิเฟสแรกนะครับช่วงบางนาถึงหมู่บ้านธนาซิตี้ ในระยะทาง สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตร จำนวน สิบสอง สถานี ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำเอกสารประกวดราคา คาดว่าจะประกาศเชิญชวนเพื่อคัดเลือกที่ปรึกษาในเดือนมกราคมนี้ ส่วนเฟสสอง จากหมู่บ้านธนาซิตี้ถึงสนามบินสุวรรณภูมิจำนวน สอง สถานี ต้องรอโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารด้านใต้สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเสร็จก่อนจึงจะทำการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับรถไฟฟ้าสายบางนาสุวรรณภูมิออกแบบเป็นรถไฟฟ้า light rail แนวเส้นทางจะวิ่งไปตามถนนเทพรัตน์หรือถนนบางนาตราด จะแบ่งเป็น สอง เฟส โดยเฟสแรกมีจำนวน สิบสอง สถานีได้แก่ หนึ่ง สถานีบางนา สอง สถานีประภามนตรี สาม สถานีบางนาตราด สี่ สถานีบางนาตราด ยี่สิบห้า ห้า สถานีวัดศรีเอี่ยม หก สถานีเปรมฤทัย เจ็ด สถานีบางนากิโลเมตรที่ หก แปด สถานีบางแก้ว เก้า สถานีกาญจนาภิเษก สิบ สถานีวัดสลุด สิบเอ็ด สถานีกิ่งแก้ว สิบสอง สถานีธนาซิตี้ ส่วนเฟสที่สองนะครับ จะมีจำนวนสถานี สอง สถานีได้แก่ หนึ่ง สถานีมหาวิทยาลัยเกิกอยู่บริเวณมหาวิทยาลัยเกริก และ สอง สถานีสุวรรณภูมิใต้ อยู่ภายในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ เรามาต่อกันที่เรื่องราวจากกรมทางหลวงนะครับ โดยกรมทางหลวงทุ่ม ห้าหมื่น ล้านบาทตัดถนน เจ็ดสิบสาม สายทั่วประเทศไทย บูมการค้าท่องเที่ยวและเชื่อม อี อี ซี เป็นรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจ นายสราวุธทรงวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทในนี้มีถนนสายทางใหม่ที่จะก่อสร้างจำนวน เจ็ดสิบสาม โครงการ รวม หนึ่งพันสิบหก กิโลเมตร วงเงิน ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้า ล้านบาท ใช้เวลาก่อสร้างในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แยกเป็นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท สำหรับรายละเอียดโครงการประกอบไปด้วย หนึ่ง สนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษนราธิวาสกาญจนบุรีเชียงราย และเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน ห้า โครงการ รวม ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ วงเงิน สี่พันสองร้อย ล้านบาทมีการขยาย สี่ ช่องทางจราจรของถนน สี่ศูนย์ห้าหก นราธิวาส อำเภอสุไหงโกลก ตอนบ้านโคกตาบ้านเกือกาแม จังหวัดนราธิวาส สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร วงเงิน ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ปรับปรุงจุดตัดถนน สามสองสาม กับถนน สามหกเจ็ด แยกท่าล้อ จังหวัดกาญจนบุรี วงเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทางเลี่ยงเมืองเชียงของวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาททางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านเหนือ วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง วงเงิน เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท สอง โครงข่ายเชื่อมโยงระหว่างภาคและเพิ่มประสิทธิภาพถนนสายหลักจำนวน สอง โครงการ รวม ห้าสิบแปด กิโลเมตร ในวงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท จะมีถนน สี่หนึ่ง บ้านเขาปอบ้านท่าทองจังหวัดชุมพร สี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท และถนนสายสองนะครับ ช่วงอุดรธานีถึงอำเภอสะไครจังหวัดอุดรธานี สิบห้าจุดหนึ่งเก้า กม วงเงิน หกร้อยแปดสิบ ล้านบาท สาม สร้างสะพานข้ามจุดตัดรถไฟ ห้า โครงการ วงเงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท มีสะพานข้ามทางรถไฟ สอง ช่องจราจร ช่วงบ้านป่าท่าเคราะห์ จังหวัดสระบุรี รับรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางจิระ วงเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ทางเลี่ยงเมืองจักราชจังหวัดนครราชสีมาวงเงิน สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สะพานข้ามทางรถไฟสองช่องจราจรช่วงศรีราชาอ่างเก็บน้ำหนองค้อจังหวัดชลบุรีรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินวงเงิน สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท จุดตัดทางรถไฟช่วงห้วยทรายปากพยูนจังหวัดพัทลุงวงเงินหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทและจุดตัดรถไฟแยกถนนสาย สี่หนึ่ง สมอทองชายทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีวงเงินสองร้อยล้านบาท สี่ การก่อสร้างโครงข่ายถนนทางหลวงแผ่นดิน ห้าสิบแปด โครงการรวม แปดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรวงเงิน สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทแบ่งเป็น ห้า กิจกรรมได้แก่กิจกรรมก่อสร้างถนนจำนวน สี่สิบห้า โครงการรวม เจ็ดร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรวงเงิน สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทเช่นทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ด้านตะวันออกตอนแยกถนนสาย หนึ่งหนึ่งเจ็ด บรรจบสาย สองสองห้า จังหวัดนครสวรรค์ระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตรวงเงิน สามพันสองร้อย ล้านบาท โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรบนถนนสาย สิบเอ็ด อำเภออินบุรี อำเภอสากเหล็ก ตอนไดตาลเขาทรายจังหวัดนครสวรรค์รวม ห้าสิบเก้าจุดห้าสอง กิโลเมตร วงเงิน สามพัน ล้านบาท โครงการแก้ไขปัญหาการจราจรถนนสาย สี่ ช่วงบ้านตำหนักแยกโคนเคียนจังหวัดพังงาระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรบนถนน สองศูนย์ห้า ช่วงอำเภอเทพสถิตถึงอำเภอบำเหน็จนรงค์ตอนบ้านช่องสำราญถึงบ้านค้าปิงจังหวัดชัยภูมิ สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ วงเงิน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท และโครงการขยายสี่ช่องจราจรถนน หนึ่งสองศูนย์สอง ช่วงพะเยาถึงบ้านสันต้นแหน จังหวัดพะเยา ระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อีกโครงการนะครับผมขยายสี่ช่องจราจร ถนนสาย สองสองศูนย์แปด ช่วงอำเภอประโคนชัยถึงบ้านราคา ยี่สิบสี่ กิโลเมตร วงเงิน เก้าร้อย ล้านบาทเป็นต้น สำหรับโครงการต่างๆนะครับ ยังรวมถึงกิจกรรมการก่อสร้างทางแยกต่างระดับสะพานและท่ออุโมงค์จำนวน เจ็ด โครงการนะครับ ในวงเงิน สามพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท กิจกรรมการแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและหัวเมืองหลัก สอง โครงการนะครับ ซึ่งเป็นระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท และสุดท้ายนะครับ เป็นการก่อสร้างทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างประเทศ สาม โครงการ รวม เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ วงเงิน สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทได้แก่ โครงการพัฒนาถนน สองศูนย์สอง ช่วงอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร ยี่สิบหก กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท โครงการพัฒนาถนน สองศูนย์สอง ช่วงบ้านน้ำลึก บ้านหนองฝือ จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ห้าสิบห้า กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท รองรับโครงข่ายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หก อุบลราชธานีสารวิน และโครงการพัฒนาถนน หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ช่วงเชียงราย อำเภอเชียงของ ตอนอำเภอเทิง บ้านต้าจังหวัดเชียงราย ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร วงเงิน เก้าร้อย ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษเชียงราย สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่ และท่าเรือเชียงแสน ครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ